ฮัลโหลสวัสดี กลับมาเจอคลิปของหยกอีกแล้วครับนี่วันนี้หยกอยู่กับพี่กบด้วยพี่กบอยู่นี่ นี่ไม่ได้มาถ่ายคลิปกับพี่กบนานมาก วันนี้อยู่ที่ร้าน ศรีเหลืองโภชนานะครับ ตรง ที่คือที่ไหนนะ
เออ
สุทธิสาร
สุทธิศาสตร์
สุทธิสาร
วิ่งเข้าไป
นี่
เป็นกาแฟนมเนี่ยแหละจะเป็น signature ของที่นี่
บวชนี่ก่อน นี่ ร้านนี้มีนี่
นั้นเอาเย็น
ข้าวมันไก่จานยักษ์
เย็นนะเรา
จานนี้588 บาทนะไก่ไจแอนท์ถ้าใครมาทานหมดอะในเวลา1 ชั่วโมงเขาให้ทานฟรีแต่วันนี้หยกทานไม่หมดหรอก หยกมาถ่ายให้ดูแหละ จริงๆหยกทานไม่ไหวหรอกหมดเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งร้านเนี้ยเขาบอกเปิดมาตั้งแต่ปี 23 ปีนี้ปี 63 แล้วเขาเปิดมา 40 ปีนะ ถ้าไม่อร่อยจริงอ่ะ คงอยู่นานขนาดนี้ไม่ได้ นี่เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกัน ว่าจะทานหมดไหม เขามีนี่ให้ตักเลยนะทัพพี ข้าวมันไก่เลยนี่ไง
ไก่ย่างอร่อยปะ
ไก่ย่างอร่อย
กินปะ
ไว้หลังมากินกันเลย ไก่ย่าง อร่อยมาก จานมันใหญ่
นี่คือข้าวกี่โล
สอง จานนี้ข้าว2 กิโลนะ จริงๆมันเลือกข้าวมันไก่ทอดไก่ต้มไก่ย่างได้ แต่หยกเลือกมันเป็นไก่ต้มกับไก่ย่างเพราะไก่ทอดมันแป้งเยอะอะ แต่หยกเชื่อว่า มันมีจานยักษ์ที่เป็นไก่อย่างเดียวว่าทานหมด เพราะถ้าไก่อย่างเดียวมันคือพี่หนุ่มปะมันคือทานเล่นเลยอะ
เออ
ขอแล้วทานก่อน ไก่อย่างเดียวมันคือ เลยสรุปหยกทานไปประมาณ 30% มั้งแต่ทานไก่ย่างไปเยอะมากเพราะไก่ย่างโคตรอร่อยเลย แล้วทานไม่หมดก็จริงนะแต่ทางร้านเขาห่อให้ กลับบ้าน อีก5 ห่อเลยให้น้ำซุปมาด้วย ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า